ราคาทองคำนี่พุ่งไม่หยุดเลยนะ หลายคนคงจะตกใจแล้วก็สงสัยกันอยู่ใช่ไหมว่า เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเจาะลึกไปพร้อมๆกันเลย ว่าทำไมทองถึงขึ้นแรงขนาดนี้ แล้วทิศทางข้างหน้าจะเป็นยังไงต่อ เอาละเรามาเริ่มกันที่ตัวเลขที่ทำให้ทุกคนต้องหันมามองกันก่อนเลย หกหมื่นสี่พัน บาท ใช่แล้วครับ นี่คือราคาของทองคำแท่งบ้านเราเลยนะ คือมันขึ้นมาเร็วมาก เร็วจนน่าตกใจเลยทีเดียว ทีนี้คำถามก็คือ แล้วอะไรล่ะ ที่เป็นตัวจุดประกายให้ราคาทองมันพุ่งแรงขนาดนี้คำตอบเนี่ยต้องบอกว่าทุกสายตาจับจ้องไปที่ผู้เล่นรายใหญ่ที่สุดในเวทีเศรษฐกิจโลกเลย นั่นก็คือธนาคารกลางสหรัฐ หรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อเฟดนั่นเอง มันเหมือนเป็น domino effect สี่ step เลย ลองนึกภาพตามนะ อย่างแรกเลย คือตลาดเริ่มมองว่า เฮ้ย เฟดน่าจะลดดอกเบี้ยเร็วๆนี้แน่ ๆ พอมีข่าวแบบนี้ปุ๊บ ค่าเงินดอลลาร์ก็อ่อนตัวลงทันที และพอเงินดอลลาร์อ่อน สินทรัพย์ปลอดภัยอย่างทองคำมันก็เลยดูน่าสนใจขึ้นมาเลย และผลลัพธ์สุดท้ายก็คือ ราคาทองก็พุ่งพรวดขึ้นมาอย่างที่เห็นเนี่ยแหละ โอเค แต่ว่าทำไมนักลงทุนถึงมั่นใจกันขนาดนั้นล่ะ ว่าเฟดจะลดดอกเบี้ย มันต้องมีสัญญาณอะไรบางอย่างส่งออกมาแน่ ๆ เดี๋ยวเราไปดูกัน สัญญาณแรกนี่มาจากปากของคนในเฟดเองเลย คือทั้งผู้ว่าการเฟดกับประธานเฟดสาขานิวยอร์กเนี่ยเขาออกมาพูดในโทนที่เอ่อผ่อนคลายมากขึ้น ที่ในวงการเขาจะเรียกว่า dovish อะซึ่งพอพูดแบบนี้ปุ๊บ ตลาดก็ตีความไปในทางเดียวกันเลยว่า อืม สงสัยจะได้เห็นการลดดอกเบี้ยเร็วๆนี้แล้วล่ะ และมันไม่ใช่แค่คำพูดอย่างเดียวนะ มันมีตัวเลขเศรษฐกิจจริง ๆ ของสหรัฐออกมาสนับสนุนด้วย โดยเฉพาะตัวเลขฝั่งตลาดแรงงานเนี่ย ดูเหมือนว่าจะเริ่มแผ่วๆลงแล้ว ซึ่งข้อมูลแบบนี้ละที่มันไปเพิ่มแรงกดดันให้เฟดว่าอาจจะต้องลดดอกเบี้ยเพื่อช่วยพยุงเศรษฐกิจ ทีนี้พอเราไปดูสิ่งที่ตลาดคิดกันจริง ๆ จังๆ นะ โอ้โห ชัดเลย ตอนนี้ตลาดให้น้ำหนักว่ามีโอกาสถึง แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลยนะ ที่เฟดจะลดดอกเบี้ยในการประชุมรอบหน้า คือมันกระโดดขึ้นมาจากสัปดาห์ก่อนเยอะมากเลยนะ ตอนนั้นยังแค่ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เอง เอาละพอเห็นภาพใหญ่ของฝั่งอเมริกาไปแล้ว เราลองวกกลับมาดูที่บ้านเรากันบ้างดีกว่า ว่าเรื่องทั้งหมดนี้เนี่ยมันส่งผลกระทบกับราคาทองในไทยยังไง ถ้าดูจากประกาศของสมาคมค้าทองคำล่าสุดนะทองคำแท่งขายออกนี่แตะ หกหมื่นสี่พัน เป๊ะๆเลย ส่วนทองรูปพรรณก็ขยับตามไปติดๆที่ หกหมื่นสี่พันแปดร้อย บาท คือตัวเลขเนี้ยมันสะท้อนภาพจากตลาดโลกมาเต็มๆเลย แต่ที่น่าทึ่งกว่านั้นคือ ความเร็วที่มันขึ้นมานี่สิ ลองนึกดูนะแค่สัปดาห์เดียว บวกไปแล้ว พันสี่ร้อยห้าสิบ บาท แล้วพีคกว่านั้นคือ เฉพาะวันเสาร์วันเดียวนะดีดขึ้นไปอีก สี่ร้อย บาท โห แรงซื้อนี่มันมหาศาลจริง ๆ แต่จะบอกอะไรให้อย่างนะ เชื่อไหมว่าจริง ๆ แล้ว ราคาทองบ้านเราเนี่ย ควรจะขึ้นไปสูงกว่านี้อีก แต่โชคดีที่เรามีตัวช่วยนั่นก็คือเงินบาทของเราที่แข็งค่าขึ้นมาพอดี มันเลยเหมือนมาช่วยเบรกเบรกไว้หน่อยนึงทำให้ราคาได้ไม่พุ่งไปไกลกว่าที่เราเห็นกันอยู่ตอนนี้ แล้วสัปดาห์หน้าล่ะ จะเป็นยังไงต่อ มีปัจจัยอะไรที่ต้องจับตาดูเป็นพิเศษไหม สัปดาห์ที่จะถึงนี้ บอกเลยว่ามีอีเวนต์สำคัญสำคัญเพียบเลยที่ต้องตามติด ตัวแรกเลยที่สำคัญมาก คือดัชนีเงินเฟ้อ พี ซี อี ตัวนี้เฟดใช้ดูเป็นหลักเลยนะตามมาด้วย ดัชนี พี เอ็ม ไอ อันนี้จะบอกภาพรวมของภาคการผลิตแล้วก็บริการ แล้วก็แน่นอนตัวเลขการจ้างงานทั้งหลายแหล่ที่จะบอกว่าตลาดแรงงานยังแข็งแกร่งอยู่หรือเปล่า แต่ที่เรียกว่าเป็นไฮไลท์เลยนะ หนีไม่พ้นการออกมาพูดของประธานเฟดเจอโรมพาวเวลคือคำพูดของเขาแค่ไม่กี่คำเนี่ย อาจจะชี้ทิศทางตลาดไปได้เลย ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ มันก็วนกลับมาที่คำถามสำคัญที่สุดข้อมูลต่างๆ ที่จะประกาศออกมาในสัปดาห์หน้าเนี่ย มันจะออกมา confirm สิ่งที่ตลาดกำลังเดิมพันอยู่หรือเปล่า ไอ้ที่ว่ามีโอกาสลดดอกเบี้ยถึง แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์น่ะ แล้วทิศทางของราคาทองคำจะไปทางไหนต่อ อันนี้น่าติดตามมากๆเลย